เกษียณไปแล้วเกษียณมาสองปีแล้ว happy แล้ว
นี่เพื่อนผมก็น่าจะ happy ใช้ทุนสิบปีอ่ะ
บ้า
เออ
เพราะว่าด็อกเตอร์ใช้ทุนนาน
หนุกหนานสนุกหนาน
ครับ
นี่ทะเลชอบไหมชอบเที่ยวทะเลไหม
ผมเพิ่งไปกลับมานี่ผมไปหมู่เกาะสุรินทร์มา
โอ้ไปเกาะสุรินทร์ล่องใต้มาแล้ว
อ่าฮะแต่ยังไม่ได้ไปหลีเป๊ะครับหลีเป๊ะว่าน่าจะเป็น
โอ้โอ้ลงลงแต่ทะเลตะวันออกก็สวยนะแถวเกาะช้างแถวนั้นนะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ผมก็กำลังเร่งเที่ยว
ผม
เดี๋ยวต้นปีผมก็จะไปอเมริกาไหม
เออ
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
อ๋ออ๋ออยู่ที่ลูกอยู่ที่ฟลอริดา
อยู่ที่ฟลอริดาอยู่ที่เมืองแจ็กสันวิลล์
อ๋อ แจ็คสันวิล
อืม
ผมผมชื่อช้างนะครับ
เออพี่จ๋าโอ้จ้ะ
อ่า ช้างอยู่ที
อืม่
บอสตันแมสซาชูเซตส์ก่อนแล้วก็ผมก็
โอ้
move ไปแคลิฟอร์เนีย
อ๋อ
โอเค
รอบที่แล้วสองปีที่แล้วไปบอสตันไปเที่ยว
อืม
หนาวดีไหมครับ
โอ้สุดยอดอ่าตอนนั้นเดิมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ
อยู่เมืองเมืองลุงแซมเมืองอะไรวะ
อืม
เอ่อเท็กซัส
ลุงแซม
ไม่ไม่ไม่อยู่รัฐนิวยอร์กแหละแต่ว่าเมืองทอย
ทอยครับอ๋อ
ทอยที่ที่บ้านลุงแซม ลุงแซมนี่คือคนที่ส่งอาหารให้ให้กับกองทัพสหรัฐ
อ๋อ
อ๋อ
เขาอยู่ทอยแล้วก็ขึ้นไปเที่ยวเนี่ยขึ้นไปเที่ยวบอสตันด้วย
เคยได้ยินเคยได้ยินลุงแซม อืม
ผมก็เขียนเสร็จปุ๊บเจ็ดวันบินไปเที่ยวอยู่สี่เดือน
ครับ ครับ
โอ้
แต่บอสตันสิ่งที่ต้องยอมรับเขาก็คือเรื่องของความเอ่อปลอดภัยอันดับหนึ่งบอสตันนี่ค่าครองชีพสุดๆแล้ว
อืมสุดยอด
ผมยังไม่ไหวเลย
อืม
ผมต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง
เห็นไหมครับ
อืม
สิ่งที่คนไทยไปเจอ
เออ
โอ้ยที่จอดรถมันหายากเจอให้เย็น
ใช่
บอกจอดรถหนึ่งชั่วโมง หรือคุณก็ต้องคำนวณให้ดีจะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหยอดตังค์ไว้ให้ดี
อย่างที่คุณอาบอก แล้วเรามีดีกรีที่เป็นปวสแล้วเรา
เนาะ
ใช่แต่ผมไม่ได้โชคดีขนาดที่ว่าได้ใบเขียวเพราะว่าเราไปมีปอเรียน
ต่างกันเดือนคนละเรื่อง อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ไม่ใช่ประชากรประเทศเขาเขาคิดค่าเราเป็นเขาเรียกว่านักเรียนต่างชาติครับนักเรียนเอ่อ
เออเออ
อืม
ทั่วไปเนี่ยจ่ายสมมุติหนึ่ง unit
อ่า
เวลาลง register ต่อนั้นใช่ไหมครับ
อ่า
สี่สิบหกเหรียญ
สี่สิบหก
ต่อ per unit ครับ
ต่อ per unit
ของผมให้คุณคุณพี่ทายเท่าไหร่หนึ่ง unit นะเอาหนึ่ง unit เหมือนกันสี่สิบของเขาสี่สิบหก
ให้ อ่าให้เอ่ออ่าราคามิตรภาพหกสิบแล้วกันเอาสิบ
ของผมจ่ายอ่าของเขาสี่สิบของผม
จะบอกเอาสามคูณนะ
ผมสามร้อยสิบสี่ US
อืมเดี๋ยวมีโอกาสถ้ามีโอกาสเชิญร่วม
เพราะว่า ผมอะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ร่วมทัวร์ด้วยกัน
เพราะว่าคุณพ่อเขาไม่ให้ขี่เพราะว่าเพื่อนคุณพ่อเขาขับเป็นทริปแบบนี้เหมือนกัน
เออ เอางี้ เดี๋ยวทริปหน้าจะมีไม่มีมอไซค์แล้วก็ไปลงเรือด้วยเอารถยนต์แล้วไปลงเรือไปลงทะเลทริปลงทะเลด้วยกัน
ครับ ครับ ได้แล้วก็ถ้าสนใจขออนุญาตครับฝากบอกถ้าสนใจเอ่อแบรนด์คาวาซากิ
เนาะ โอเค ครับ โอ้โหนี่
เอ่อเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้เพราะว่า
มาเอางี้เอา
ขออนุญาต
ใครใครสน
ขออนุญาตถ่ายหนึ่งรูปเผื่อไปเจออาจารย์พานุ
อ่าอ่า อ่าโอเค
เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
คนนี้ใช่ไหมรู้จักกัน
เขาเดี๋ยวผมให้ดูเขาถามมาผมยังไม่ได้ตอบเลยผมแอบมา
อ่าอ่า อืม
ขอดูหน้ากันหน่อย
เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูให้
อืม
เออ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 
ได้ ก็
อืมอ่าเดี๋ยวผมขอเบอร์เบอร์ไลน์เนาะ
ได้ครับ
เออ
จะถ่าย
ยินดีครับ
ขอเบอร์ไลน์
รูปกับ
เพราะว่าเผื่อสนใจคาวาซากิเพราะว่า
หาร้านให้ไปให้ดูเดี๋ยวจะเจอ
เออ
อ่าเพื่อนเพื่อนผมเขา
คณะเดียวกันแต่เกษียณแล้ว
ครับ
เป็น
ชอบขี่รถท่อง
เขาเขา
อืม
เที่ยว
เขาเป็นเจ้าของไอ้ dealer dealer หนึ่งนะครับผม
อ่าอ่าเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไรบอกบอกเบอร์เลยบอกเบอร์
เอาเอาเป็นเบอร์ไลน์ก่อนก็ได้พี่เพื่อว่าเพื่อเผื่อ
อ่าครับผม
ของอะไรคาวาเหรอ
ครับผม
คาวาซากิครับผม
อ่า
อยู่ที่ที่ไหนอะ
เอาจริง ๆเขาเป็นสาขามีตรงอ่าแจ้งวัฒนะครับ
อืม
เมืองทองแล้วก็มีอ่าสุขาภิบาลสาม
อ๋อว่าพาเอ่อรามแผงร้อยสี่สิบเลี้ยวเลี้ยว
ใช่ครับใช่ครับ Real ใช่ครับ Motor Sport
เออเออ
ใช่
ก็ลงไปซื้ออุปกรณ์หมวกเปิด
อืม
ใช่ครับ หมวกเขาแบรนด์เขาทำเองแต่ว่า